โบเบญจวรรณเคลื่อนไหวแล้วหลังก็อตจิรายุลบรูปคู่ออกจากไอจี เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับต่างก็เสียดายคู่นี้ไปตามๆกันสำหรับโบเบญจวรรณและก็อตจิรายุ ที่ล่าสุดโบเบญจวรรณออกมาเปิดใจในรายการแฉว่าตอนนี้อยู่ในจุดที่งงอยู่คือตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงวันครบรอบเราก็ยังฉลองกันอยู่ทุกอย่างดูโอเค สำหรับโบไม่ได้รู้สึกมีสัญญาณอะไรหรืออาจจะมองข้ามไป ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันกลับมามันก็เริ่มไม่เหมือนเดิมเขารู้สึกว่าอยากขอเวลาอยู่กับตัวเอง คือที่ผ่านมาเรื่องแบบนี้มันก็เคยมีบ้างที่เราอยู่ในจุดที่เหนื่อยล้าจากงานมากระทบเรา ก็คิดว่าเขาอาจจะขอเวลาไปอยู่แบบนั้น ผ่านมาก็เดือนกว่าสองเดือนกว่าแล้วพอได้คุยกันมันก็ไม่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆมันก็เงียบหายไป เราไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้ unfollow ไม่ได้ลบรูปแค่ซ่อน เราสับสนอยู่ส่วนเขาบอกเขาจะไปจัดการอาทิตย์ที่แล้วได้ติดต่อเขาไปเพราะโบต้องไปทำงาน อาจมีการพูดถึงก็ขอคุยด้วยหน่อยว่าอะไรยังไงซึ่งได้คุยกันวันนี้ก่อนเข้ารายการ ผลสรุปก็ออกมาว่าทุกอย่างจบแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่ามันปุบปับปะนะและเราไม่อยากยอมแพ้เฉยๆสิบ ปีมันมีอะไรดีๆด้วยกันเยอะเราโตมาด้วยกันผ่านมาด้วยกัน และคิดว่าไม่มีอะไรที่เราไม่สามารถคุยหรือเคลียร์กันได้พอมาถึงจริงมันก็แค่จบแล้ว ตัวเราเองยังมึนๆงงๆเฟรชมากเรายังไม่ได้จัดการตัวเองเราก็มีการตั้งคำถามแต่เหตุผลลึกๆคือสิ่งที่โบกับเขาต้องจัดการกันเองไม่อยากพูดอะไรเยอะ เพราะใจโบกำลังจัดการอยู่เขาอาจจะให้สัญญาณอะไรมาก่อนหน้านั้นแล้วว่าเราห่างกันเถอะ คือสิ่งที่โบลงไปมันคือความทรงจำของโบณตอนนั้นมันอาจไม่มีสัญญาณอะไร หรืออาจจะมีที่เราพูดไม่เข้าหอโบพยายามคุยกับเขาว่ามีอะไรที่เราสามารถคุยกันได้แต่คือโบไม่รู้จริงๆก็อยากเคลียร์กับเขา โบยังไม่หยุดรักเขานะโบแค่อยากรู้ว่าจุดพลิกมันคือตอนไหน แต่มันไม่มีประโยชน์ที่เราไปจี้ถามเขาเองอาจจะลำบากใจที่จะพูด ก็บอกไปแล้วว่าเรารักเขาไม่อยากยอมแพ้สิบปีที่ผ่านมาที่อยู่กับเขามาตลอดไม่ว่าจะ up or down เรารู้สึกว่าเราเติบโตทางด้านความคิดมีความทรงจำที่ผ่านมาด้วยกันเยอะ โบรู้ว่าเขารู้ว่าโบรักเขาและเขาเป็นคนสำคัญของโบคือเราคิดว่าเราแค่ห่างกัน ความดังของเขามันไม่เกี่ยวที่ทำให้เราเปลี่ยนไป อาจจะอยู่ในจุดที่อยากหาสิ่งที่ enjoy มากขึ้น โบถามไปหมดแล้วบางเรื่องก็ได้คำตอบบางเรื่องก็ไม่ได้ขอไม่ลงรายละเอียด ก่อนจะได้คุยโบก็แอบหวังแบบอาจมีอะไรที่คาใจให้เวลารักษามันอาจจะดีขึ้น ต่อให้มันยากโบก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจ เขาทำงานเยอะเขาทุ่มเทเขาเหนื่อยทำเพื่อตัวเองทำเพื่อครอบครัว ซึ่งเราชื่นชมในตรงนี้ว่าเขาแบบทุ่มเทมาตลอดและเราเห็นทำให้เราคิดว่าคนคนนี้สามารถไกด์เราได้ เขาเป็นคนที่อยากไปต่อด้วยกันยาวๆไม่เกี่ยวกับเรื่องแต่งงานนะไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ โบเห็นภาพในอนาคตของเราตลอดทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่แต่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ล่าสุดเมื่อส่องอินสตาแกรมส่วนตัวของหนุ่มก๊อตพบว่าหนุ่มก๊อตนั้นลบรูปภาพคู่โมเมนต์ sweet sweet ความทรงจำดีๆของพวกเขาหายไปหมดจาก ไอ จี แต่ยังคง follow ไอ จี ของสาวโบ